จึงเป็นความร่วมมือ กันระหว่างไทยกับจีนในการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังประเทศไทย และในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีการทำโหวตแสดงความคิดเห็นเลยการทำโพลว่าคนจีนต้องการเข้ามาเที่ยว ประเทศไหนมากที่สุดของโลกปรากฏว่าประเทศไทยก็ถูกเลือกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะเชื่อมั่นในมาตรการเรื่องของโควิด สิบเก้า กองทัพบกทำแบบนี้นะครับ ผ่อนปรนแล้วก็ให้สามารถนะครับส่งสินค้าเข้าไปยังค่ายทหารได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหน่วยงานอื่นก็คงต้องกลับมาแล้วครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องการกระทำความผิดนั้นก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเป็นเรื่องของบุคคล ส่วนเรื่องขององค์กรที่ยกเลิกไปก็ควรจะกลับนะครับมาขายสินค้าตามปกติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของกองทัพบกนะครับประกาศเลิกแบนลาซาด้า นะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นพันเอกหญิงสิริจันทร์ งาทองนะครับรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่านะครับการประชุมกองทัพบกนะครับเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงการปฏิบัติของกองทัพตามแนวทางของรัฐบาลรองรับการเปิดประเทศในเดือนกรกฎาคมหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นคลี่คลาย โดยนะครับทุกหน่วยดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวทั้งดำรงศักยภาพทั้งกำลังและยุทโธปกรณ์พร้อมช่วยเหลือดูแลประชาชนและสนับสนุนทุกภาคส่วนต่างๆรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีความเป็นไปได้ในอนาคตด้วย กองทัพได้มีมาตรการห้ามสั่งสินค้าและอนุญาตให้มีการส่งจากแพลตฟอร์มออนไลน์ บางบริษัทเข้ามาในหน่วยของกองทัพบกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากแพลตฟอร์มดังกล่าวมีการเผยแพร่ สื่อโฆษณาด้วยการตลาดด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมซึ่งนะครับปัจจุบันกิจกรรม สื่อโฆษณาทางด้านการตลาดดังกล่าวถูกนำไปสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว นะครับอีกทั้งเพื่อสอดคล้องกับบรรยากาศการเปิดประเทศและการกลับมาประกอบกิจการภาคธุรกิจต่างๆกองทัพบกจึงแจ้งยกเลิก ข้อห้ามสั่งและส่งสินค้าแพลตฟอร์มดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าว ถึงฐานใหม่ที่อยู่ระหว่างการฝึกแล้วก็ประจำการนะแล้วก็มีการพูดถึงหน่วยการฝึกต่างๆส่วนการปฏิบัติการป้องกันชายแดนก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นนะในเชิงงานวิเคราะห์ก็มองว่ากองทัพบกเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากเดิมจากเคสของนาราแคปกระเทยพร้อมพวก นะครับได้มีการทำคลิปออกมามีการจ้างวานจากทางเอเจนซี่ของ ลาซาด้า จำนวน สามหมื่น บาท นะครับแล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอออกมาเพื่อโฆษณา ลาซาด้า เป็นการบูลลี่คนพิการมีการ เสียดสีสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับจนเป็นที่มาของกองทัพบกนั้นห้ามส่งสินค้าเข้าไป นะครับภายใน กองทัพบก ในขณะที่สำนักพระราชวังนะครับโครงการหลวงต่างๆก็ไม่มีการก็มีการห้ามแหละนะก็ยกเลิกยกเลิกการ ขายสินค้าบน ลาซาด้า นะครับแล้วก็มีการ sanction ถึงขั้นจะมีการร้องให้ปิดเว็บไซต์นะครับ ลาซาด้า ไม่ให้ขายของในประเทศไทย จู่ๆกองทัพบกก็ยกเลิกอย่างกระทันหันคำถามที่น่าสนใจมันเกิดอะไรขึ้น นะครับกองทัพบกไม่แม่นยำเหรอหรือกองทัพบกกำลังทำอะไรอยู่กองทัพบกไม่จงรักภักดีหรือเปล่าผบ.ทบ.คนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถูกตั้งคำถามในโซเชียลมีเดียจำนวนมาก เอาละข้อข้ออ้างเรื่องหนึ่งก็คือว่าคดีนี้ถูกเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมีการออกหมายจับมีการจับกุมผู้ต้องหา นะครับนาราแคบกระเทยพร้อมกับพวกเรียบร้อยแล้วนะครับมีกลุ่มม็อบสามนิ้วที่ไปก่อเหตุเผารถตำรวจมาเยี่ยม นะฮะคนเหล่านี้สุดท้ายก็โดนจับกุมไปด้วยนี่คือสิ่งที่เราควรรู้ประการแรกเข้าสู่กระบวนการของ ศาลละนะศาลรับเรื่องละ นะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการขอฝากขังก็ปรากฏว่าก็มีการขอประกันตัวออกมานะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง นะครับประการที่สองนะฮะสิ่งที่เราเห็นแล้วมันเงียบหายไป นะครับก็คือเรื่องของการจะปิดเว็บไซต์นี้นะครับเรื่องของ ลาซาด้า เนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ลาซาด้า ก็เป็นเว็บไซต์ของประเทศจีน นะครับเป็นเครือข่ายของ อาลีบาบา นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของจีนซึ่งมีข้อตกลงกับประเทศไทยนะครับสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทย กับจีน นะครับ ตอนนี้กระบวนการดังกล่าวแน่นอนฮะย่อมมีการเจรจาระหว่างไทย กับฝั่งของจีนนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับกองทัพบกก็แสดงสัญลักษณ์นะครับทาง ไอ ซี ที นะครับ ดี เอส เนี่ยนะกระทรวง ดี เอส เนี่ยที่บอกว่าจะเสนอให้มีการปิดเว็บไซต์นี้ก็เงียบไป นะครับถามว่าถูกไหมที่กองทัพบกทำแบบนี้ กองทัพบกทำแบบนี้ถูกแล้วนะครับเพราะยึดหลักอะไรความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผู้กระทำความผิดก็ว่าไปตามกฎหมายต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีความ สำคัญนะครับเพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องเรื่องของการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไร เพราะว่าตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นต้นมาไทยได้ไปขอความร่วมมือกับรัฐบาลจีน นะครับให้มีการสนับสนุนนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากประเทศจีนเข้ามาอย่างประเทศไทย จึงเป็นความร่วมมือ กันระหว่างไทยกับจีนในการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทย และในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีการทำ โหวตแสดงความคิดเห็นและการทำโพลว่าคนจีนต้องการเข้ามาเที่ยว ประเทศไหนมากที่สุดของโลกปรากฏว่าประเทศไทยก็ถูกเลือกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะเชื่อมั่นในมาตรการเรื่องของโควิด สิบเก้า กองทัพบกทำแบบนี้นะครับ ผ่อนปรนแล้วก็ให้สามารถนะครับส่งสินค้าเข้าไปยังค่ายทหารได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหน่วยงานอื่นก็คงต้องกลับมาแล้วครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องการกระทำความผิดนั้นก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเป็นเรื่องของบุคคล ส่วนเรื่องขององค์กรที่ยกเลิกไปก็ควรจะกลับนะครับมาขายสินค้าตามปกตินะครับส่งสินค้าตามปกติได้แล้วเพราะเราต้องยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สุดเด่น คือถิ่นนา เขตคานไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำ ได้ดี
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทยไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย